สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการซื้อได้ใช้คุ้ม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการซื้อได้ใช้คุ้ม ห่างหายกันไปสัปดาห์หนึ่งมาพบกันต้นสัปดาห์วันจันทร์นะคะเป็นวันที่เราจะได้ต้องรู้กันหน่อยว่าเราจะเริ่มต้นในการใช้เงินอย่างไรให้คุ้มค่าค่ะ
ครับ แน่นอนครับในวันนี้ครับเรามีเรื่องราวมากมายนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องทั้งออนไลน์เรื่องการเตรียมตัวหลายต่อหลายอย่างเลยแต่ว่าก่อนอื่นครับเริ่มต้นรายการในวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับเข้าไปแวะเวียนเยี่ยมชมแฟนเพจรายการซื้อได้ใช้คุ้มเพราะวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษมาฝาก
มีของรางวัลมาแจกอีกแล้วเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับคุณรังสีมาครับและเป็น
งั้นรีบเข้าไปเลย
เรื่องราวที่น่าสนใจมากไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
งั้นเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงนี้เลยนะคะกับช่วงของฉลาดคิดค่ะ แน่นอนว่าวันจันทร์นะคะเป็นวันของการเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะวัยอย่างเรา
ครับ
วัยทำงานค่ะพาคุณผู้ชมไปเตรียมตัวกันหน่อยดีกว่าว่าการทำงานวันแรกเรานั้นควรจะเตรียมความพร้อมอะไรกันบ้างนะคะ
ครับโอ้โหเห็นการเตรียมตัวของคนที่เป็นบัณฑิตหลายคนสลัดคราบออกจากนักศึกษามาหมาดๆเลยนะตื่นเต้นความประหม่าความกังวลออกมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นกฎเหล็กสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นทำงานโดยเฉพาะวันแรกคุณต้องเตรียมตัวอย่างแรกนี่เลยครับตรงต่อเวลา
ค่ะ สำคัญมากตอกบัตร 9 โมงไปถึง 9 โมง 5 นาที
ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะ
วันแรกนี่สำคัญมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาจริงๆแล้วควรวางแผนล่วงหน้านะก่อนเวลาน่าจะดีกว่าซะด้วยซ้ำไป
ใช่ เผื่อไปเลยเผื่อเยอะๆไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเช้าวันจันทร์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างยิ่งถ้าเป็นวันจันทร์ที่ฝนตกตอนเช้านะออกจากบ้านตี
ครับ
5เลยไหม
ครับ
<chuckles>
นี่คือเรื่องของเวลานะครับอย่างต่อมาถัดมาครับการแต่งกาย สวมเสื้อผ้าให้สะอาดเรียบร้อยสุภาพด้วยนะครับคือวันแรกอะเนาะ
ค่ะ ก็เรียบร้อยหน่อยนะคะ
<laughs>
หลังจากนั้นค่ะมาทำงานตรงเวลาแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยก็ต้องมีรอยยิ้มมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะแจกรอยยิ้มคำทักทายสวัสดีให้กับเพื่อนร่วมงานที่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรายิ้มตั้งแต่รปภ.หน้าประตูเลยจริงๆยิ้มตั้งแต่ศาลพระภูมิหน้าออฟฟิศแล้ว
<laughs> คิดในแง่บวกไงคือทุกคนคือคนที่จะร่วมงานของเราในอนาคตคุณลองคิดดูนะการวางเป้าหมายในอนาคตว่า
ค่ะ
นี่คือบ้านหลังที่2หลังที่3ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับสังคมอีกมากมายมีเพื่อนร่วมงานจำนวนมากเพราะฉะนั้นรอยยิ้มสร้างเสน่ห์ให้คุณได้นะครับ ต่อมาครับมาดูนี่เลยข้อที่ 4 จำชื่อเพื่อนร่วมงานให้ได้ คุณเป็นไหมอาการอย่างเงี้ยวันที่ทำงานวันแรกอะ
มาวันแรกไงเอ๊ะพี่คนนั้นชื่ออะไรนะคิดอยู่นานค่ะจำง่ายๆเลยเอาแบบว่าหลักๆเลยนะจำชื่อหัวหน้าให้ได้ก่อน จำชื่อบอสที่เป็นหัวหน้าสายตรงของเราให้ได้นะคะแล้วก็ดูว่าเพื่อนที่นั่งข้างๆข้างซ้ายเธอชื่ออะไรข้างขวาเธอชื่ออะไรอย่างคุณวุฒินันท์เนี่ยดิฉันใช้เวลาจำนานมากเลยนะ
ทำไมครับ
น่าแปลกไงจำยาก
เหรอ หน้าแปลกเหรอแหมแล้วคุณกุ้งกิ้งล่ะผมก็เห็นแต่ในทีวีคุณรังสีมาจะเรียกยังไงใครคือกรุ้งกริ้งนะกว่าจะเรียกติดปากก็กระดกลิ้นแทบจะพันกันแหละครับ
ก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาแต่วันแรกๆก็ลองดูค่ะลองสังเกตดูว่าเขามีลักษณะเด่นอะไรแล้วก็เอาชื่อคนเหล่านั้นไปจำก็จะได้ทำให้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับแต่อย่าไปล้อเลียนชื่อฉายาเขาแล้วกันเนาะ
<laughs>
<laughs> ต่อมาครับศึกษาข้อมูลขององค์กรหรือว่าบริษัทนั้นๆให้ดีซะก่อนนะครับการที่คุณผู้ชมนั้นเข้าไปทำงานในที่ไหนก็ตามครับถ้าคุณไม่วางแผนศึกษาข้อมูลขององค์กรคุณก็จะไม่รู้นะครับว่าสถานที่หรือว่าพื้นเพขององค์กรของคุณเป็นอย่างไรแล้วงานที่คุณทำจะเกี่ยวข้องกับงานไหนอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่เซนส์ของตัวเรานะเราจะต้องให้ความรู้สึกที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนรู้งานใหม่ด้วยนะคะเข้าไปถึงก็จะต้องเจอกับทั้งอุปกรณ์แล้วก็สายงานที่เราจะต้องทำศึกษาเอาไว้ค่ะตั้งใจเรียนรู้จดจำคนที่เขาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เขาจะได้รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าสอนจังเลย
ต่อมาข้อที่ 7 ครับ เราต้องเห็นไหมฮะเครื่องหมาย question mark ครับสงสัยแล้วถ้าเกิดความสงสัยเราทำยังไงต่อครับเราก็ต้องไปถามไถ่ผู้ที่เป็นรุ่นพี่เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่รุ่นน้องของเราเราก็ถามได้อย่าไปเคอะเคอะเขินเขินนะครับสอบถามไปเลยว่าอันนี้คืออะไรอย่างนั้นทำทำไมเพราะนี่คือเป็นงานที่เราจะต้องไปคลุกคลีอยู่กับมันนะครับขอให้สนุกกับการทำงานทุกครั้งต่อมานี่ไอเดียครับเห็นหลอดไฟติ้งติ้งนี่ติ้งกิ้งเป็นยังไงฮะ
ขึ้นมาเลยพอเรียนรู้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ มีโอกาสที่จะนำเสนออะไรใหม่ๆนะยิ่งเป็นเด็กจบใหม่ไฟแรงโอ้มีไอเดียดีก็เสนอสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับงานได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ต่อมาพอมีไอเดียที่ดีแล้วคุณก็ต้องคิดบวกอยู่สม่ำเสมอด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเจออะไรที่มันไม่พอใจแล้วก็ไปโพสต์ระบายนั้นมันก็ไม่ถูกไม่ควรนะเพราะฉะนั้นคิดบวกอยู่เสมอมันทำให้งานของเราและเป้าหมายประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วย
<laughs> ค่ะคิดบวกจริงอาชีพแม่ค้าเหมาะนะ ก็คือสมมติว่าทุน100ใช่ไหมคะคิดบวกเป็น150
แม่ค้า <laughs> อย่างนั้นก็อย่าเอาเปรียบผู้บริโภคละนั่นก็เลยเอาเปรียบแล้ว
อ๋อเหรอ คนละคิดบวกกันนะแล้วก็อย่าลืมตั้งเป้าหมายที่สำคัญของการทำงานด้วยค่ะว่าเรานั้นจะไปถึงจุดไหนวันนี้เริ่มต้นอาจจะยังเป็นแค่พนักงานหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ก็อาจจะต้องตั้งเป้าที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะการตั้งเป้าหมายจะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตในการทำงานแต่ละวันได้มีความหมายแล้วก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยค่ะ
นะครับ โอ้ยข้างฝาทีมงานโต๊ะผมเนี่ยมีนี่เลยลูกดอกเป็นอย่างเงี้ยเลยแล้วก็อย่างเงี้ยตั้งเป้าอย่างงี้ได้ไหม
อันนั้นโกรธใครมาแล้วมาระบายหรือเปล่า
แล้วก็คล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ถัดมาครับสุดท้ายแล้วความสุขในการทำงานนอกจากรอยยิ้มเสน่หาคุณภาพของการทำงานที่ดีขึ้นแล้วคุณจะต้องทำงานให้มีความสุขแล้วคุณจะรู้สึกเบิกบานอย่างน้อยงานที่หัวหน้าของคุณเห็นเนี่ยอย่างน้อยถ้าเขาไม่พอใจหรือพอใจเขาก็อาจจะเรียกคุณคุยกันได้ง่ายขึ้นแล้วความสุขก็กลับมาแล้วที่เหลือโบนัสก็อาจจะมาเงินเดือนก็อาจจะดีจ็อบก็อาจจะมากขึ้นก็ได้นะ
นี่ไง ปลายปีแล้วด้วยนะคะอาจจะส่งผลนะ
ใช่ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะเตรียมกันเอาไว้ค่ะใครที่ทำงานอยู่แล้วก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่คนที่กำลังจะเปลี่ยนงานใหม่สูตรนี้ใช้ได้เลยหรือว่าน้องๆนักศึกษาที่ฝึกงานกำลังจะก้าวเข้าสู่วงการทำงานอย่างแท้จริงลองจำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ได้นะคะ
แหมพูดถึงเรื่องของงานการทำงานเดือนธันวาคม หยุดเยอะเนาะ
หยุดเยอะโอ้มีงานปั่นด้วย
อ๋องานปั่น Bike for Dad ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับตอนนี้เห็นกระแสของการปั่นจักรยานเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆทุกสังคมทุกบริษัทต่างก็เชิญชวนให้ไปออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานแต่พอไปสำรวจตามตลาดจักรยานคุณผู้ชมครับเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆสินค้าอย่างจักรยานเนี่ยมีราคาแพงขึ้นแต่แพงขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยความต้องการมากขึ้นมีผลไหมเรามาดูกันเลย
ดูกันหน่อยไหมคะ
นี่ครับจักรยานตั้งหัวข้อมาบอกว่าแพงจริงหรือเหตุผลหนึ่งที่หลายคนไม่ปั่นจักรยานเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ดูเหมือนว่าต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะจะไปไหนมาไหนมันก็ค่อนข้างสูงรวมถึงค่าบำรุงรักษาค่อนข้างแพงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูซิถ้าหากเปรียบเทียบกันไปว่าจักรยานหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์แบบไหนเนี่ยประหยัดและคุ้มค่ามากกว่ากันครับ
ค่ะ อันนี้เราให้เป็นสัญลักษณ์นะคะรถยนต์สีดำรถมอเตอร์ไซค์สีฟ้าแล้วก็จักรยานสีแดง
โอ้โห
ดูราคาก่อนเลยไหม
ดูจากราคารถนี่ครับเริ่มนี่ก่อนเลยละกันฮะราคารถตกแล้วก็เฉลี่ยประมาณสัก 3-6 แสนบาทที่รถยนต์นะ
แพงกว่านั้นนะ
อันนี้ พอมาดูราคา <laughs> อันนี้ราคาของมอเตอร์ไซค์บ้างครับมอเตอร์ไซค์ 40,000 อัพนะครับจักรยาน
ค่ะ
6,000 อัพและอันนี้ถัดมาดูฝั่งนี้ต่อประกันพรบ
ประกัน พรบอุ้ยทำไมรถยนต์ถูกอ่ะ750น่าจะแพงกว่านี้ดิฉันซื้อแพงกว่านี้นะคะพรบรถมอเตอร์ไซค์ก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่325
ครับ
บาทส่วนถ้าเป็นจักรยานไม่เสียสักบาทเลยอ๋อเขาบอกที่ถูกเพราะเป็นรถคันที่2ของครอบครัว
อ๋อตัวพรบ ใช่ครับแต่จักรยานไม่เสียสักบาทเลยอันนี้มาดูค่าเสื่อมบ้าง
ค่ะ
ค่าเสื่อมราคา 10% ต่อปีเขาคิดค่าเฉลี่ยนะครับมาดูรถยนต์เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 3-6 หมื่นบาทแน่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็
โห
4,000 บาทขึ้นไปจักรยานครับมีไหมค่าเสื่อมก็ตกแล้วเฉลี่ย 600 อย่างมากก็อะไรส่วนใหญ่ติดของแต่งมากกว่า
600 ก็น่าจะแพงที่ตรงนั้นนะคะ
<laughs> ครับ
ป้ายค่ะป้ายทะเบียนต้องเสียภาษีนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,645 บาท 50 สตางค์โหก็ยังหลักพันอยู่ดีรถมอเตอร์ไซค์หลักร้อยค่ะ100 บาทแต่ถ้าเป็นจักรยานไม่เสียสักบาทนะคะ
ครับมาดูดอกเบี้ยกรณีที่ผ่อนรถกันหน่อยครับดอกเบี้ยผ่อนรถคุณ รู้ไหมว่าจักรยานเขามีเหมือนกันนะการผ่อนบางคนที่เขาแบบไม่ค่อยจะมีเงินถุงเงินถังไง
หรอ เอาขอ10อะไรนะ 0% 10 เดือน
ใช่อย่างนี้ก็ยังดีแต่ว่าค่าเขาก็จะบวกกับค่าของตัวรถให้มันสูงขึ้นหน่อยครับมาดูรถยนต์กันหน่อยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 9,000 ถึง 18,000 บาทนะครับถัดมามอเตอร์ไซค์เฉลี่ยอยู่ที่ 1,200 บาทและจักรยานก็มีนะ180 บาทนี่คือค่าเฉลี่ยครับ
เอาค่าที่รถทุกคันต้องใช้กันบ้างดีกว่าสำหรับน้ำมันนะคะรถยนต์คันที่2ของครอบครัวเฉลี่ยแล้วน้ำมันอยู่ที่ 4,000 ถึง 8,000 บาทค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ 2,000 ถึง 4,000 บาทดูที่จักรยานสีแดงเป็นศูนย์
ไม่มีเลยค่าน้ำมันใช้แต่แรง
ไม่ต้องใช้น้ำมันใช้แค่ 2 ขาเนี่ยแหละคืออาจจะเสียเงินกินข้าวไงคือเติมน้ำมันให้กับร่างกายนะคะ
ยังไม่หมดครับตรวจเช็คตามกำหนดระยะทางถ้าเป็นรถคันที่2เฉลี่ยอยู่ที่750มอเตอร์ไซค์ไม่มีจักรยานไม่มีครับ
เปลี่ยนอะไรกันหน่อยค่ะ
มีครับอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 บาทสำหรับรถคันที่2มอเตอร์ไซค์ก็เฉลี่ยอยู่ที่100 ถึง 500 บาทจักรยานก็มีแต่ว่าน้อยที่สุดเลยนะตกละ50 ถึง 300 บาทเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นมารวมกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในรอบปีรถยนต์คันที่2ของครอบครัวจะใช้เงินไปประมาณ 48,000 กว่าบาทถึง 94,000 กว่าบาทเลยเหยียบแสนนะต่อปีอะทำเป็นเล่นไป
โอ้โหดูจากกราฟเลยครับค่อนข้างสูงนะค่ะดูค่าเฉลี่ยตั้งแต่
จะทะลุกรอบอยู่แล้ว
<laughs> รถคัน2มอเตอร์ไซค์ลำดับ2ครับ 7,000 กว่าบาทจนถึง 12,000 บาทต่อปีนะครับถ้าเป็นจักรยานคิดแล้วอยู่ที่830
ค่ะ
บาทเริ่มต้นเท่านั้นเองนะสูงสุดอย่างมากก็ไม่น่าจะเกิน 2,000 อันนี้เขาเฉลี่ยอยู่ที่ 1,080 บาทครับ
ค่ะขอบคุณข้อมูลจาก gotoknow.com นะคะทำให้เราได้เห็นประโยชน์ของการปั่นจักรยานแล้วก็ยังให้เห็นด้วยว่าความคิดที่บอกว่าโอ้โหมีจักรยานแล้วแพง ไม่ได้เป็นจริงเสมอไปนะ
ใช่ครับ
ลองดูตัวเลขนี้จะรู้เลยว่าประหยัดเงินในกระเป๋ากว่าเห็นเห็นเลยค่ะ
เอาละครับทีนี้ผมก็มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับโดยเฉพาะคนที่ชอบพวก iBank ต่างๆ e-banking ทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ควรจะรู้ความเคลื่อนไหวนะครับติดตามถ้าเป็นลูกค้าของกสิกรไทยผมแนะนำนี่เลยครับ SMS สามารถบอกความเคลื่อนไหวไม่ว่าเงินของคุณจะเข้าเงินของคุณจะออกคุณจะโอนไปให้ใครด้วย SMS ขยันบอกทุกความเคลื่อนไหวคุณอุ่นใจได้ทันทีไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนคุณจะใช้ 2G 3G หรือว่า 4G ก็ใช้บริการนี้ได้ทั้งนั้นครับ
เงินเข้าก็บอกเงินออกก็รู้นะคะค่า บัตรเครดิตมาหรือยังถูกหักหรือยังเขาก็บอกมามีคนโอนเงินเข้ามาเขาก็บอกนะคะบัตรเราถูกใช้ไปเขาก็บอกทุกการเคลื่อนไหวของบัญชีเลยสมัครเถอะค่ะใครที่ใช้กสิกรรับรองได้เลยว่าคุณรู้ทุกความเคลื่อนไหวกับเงินในบัญชีของคุณแน่นอนค่ะ
ครับ สำหรับคนที่ใช้บริการทางการเงินนะครับอีกเพจนี้น่าสนใจมากเช่นเดียวกันนี่เลยเงินฝากซุปเปอร์ทวีทรัพย์อย่างที่เห็นเลยครับดอกเบี้ยแรงสะเทือนทุกพื้นที่เลยแถมรับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษีสักบาทเริ่มออมจ่ายเริ่มต้นที่เดือนละ500
ค่ะ
บาทเท่านั้นสูงสุดอยู่ที่ 1.9% ต่อปีแน่
ฝากกันได้เลยนะคะ ตั้งแต่ 500 ถึง 25,000 บาท ถ้าใครคิดที่อยากจะวางอนาคตร่วมกันนะ ไปฝากได้ซุปเปอร์ทวีทรัพย์เงินจะได้พุ่งขึ้นไปเลยนะคะ
เอาละครับและเรื่องของการเงินยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราเห็นแล้วว่าการใช้จ่ายด้วยเงินสดก็มีเยอะแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าการจ่ายเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซื้อเกมไม่ว่าจะเป็นไปซื้อไอเทมต่างๆ
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆคุณรู้จักไหมคุณใช้อะไร
ค่ะ ใช้ทุกอย่างอะ <laughs>
ใช้ทุกอย่าง e-payment อย่างนี้แหละ e-service อย่างนี้แบบโอ้ย EI อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เขามีประโยชน์นะแต่ว่าประโยชน์จะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้านะคะ
แน่นอนครับ
เทคนิคการออมเงินส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ออกไปทางค่อนข้างจะประหยัด เราก็พอรับเงินมาส่วนหนึ่งเราก็จะไปฝากตัวระยะยาวไว้เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะฝากหรือลงทุนระยะสั้น ส่วนหนึ่งกันไว้ใช้จ่ายของตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ส่วนการลงทุนระยะสั้นก็เป็นการหมุนเวียนเพื่อเพิ่ม รายได้ช่วง งวดต่องวดไปเรื่อยๆ เป็นการลงทุนที่ ความเสี่ยงต่ำ ไม่ได้ลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงสูง